ดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับวิชาวิทยาศาสตร์ป .หก นะคะ กับครูวินั่นเองนะคะอ่ะมาถึงเรื่องระบบย่อยอาหารกันนะคะอ่ะระบบย่อยอาหารเนี่ยมีความสำคัญกับร่างกายเราอย่างไรคะ คิดว่าสำคัญไหมคะ เรากินอาหารเข้าไปเนี่ยต้องย่อยไหมคะ ต้องย่อยนะคะอ่ะมาดูนะคะอ่ามาดูภาพตัวอย่างอ่ะนบก็นบอ่ะคุณแม่ถามนบว่า นบรู้ไหมว่า ระบบย่อยอาหารมีหน้าที่อย่างไรอ่ะนบนบไม่ทราบนะคะ นบก็ถามคุณพ่อต่อว่า มีหน้าที่อย่างไรหรอครับ คุณพ่อก็ตอบว่า ระบบย่อยอาหารเนี่ยทำหน้าที่ย่อยอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะคะ เป็นสารอาหารให้มีสารอาหารขนาดเล็กจนร่างกายเราเนี่ยดูดซึมเข้าสู่หลอดเลือดแล้วก็ถูกลำเลียงเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเองนะคะอ่ามาดูกันอ่าการย่อยอาหารของเรานะคะก็จะมีอยู่สองประเภทด้วยกันนะคะสองประเภทด้วยกัน ก็คือการย่อยอาหารเชิงกลกับเชิงเคมีนะคะ การย่อยอาหารเชิงกลก็คือไม่ต้องใช้เอนไซม์ก็คือเช่นเรากินข้าวเข้าปากไปนะคะ ก็จะมีการเคี้ยวแบบนี้เราเรียกว่าการย่อยเชิงกลนะคะ ต่อไปการย่อยเชิงเคมีก็คือใช้เอนไซม์ เอนไซม์ก็คือที่สร้างในร่างกายเรา ถ้าเหมือนอ่ะเราเคี้ยวข้าวเข้าปากแล้ว ในปากของเราเนี่ยค่ะ จะมีเอนไซม์นะคะ ก็คืออ่ะเราเคี้ยวข้าวนานๆ เคยสังเกตไหมคะ ทำไมอยู่ๆข้าวเนี่ยรสชาติหวานนะคะ ก็คือมีเอนไซม์นะคะ ชื่อว่าเอนไซม์อะไมเลสนะคะอ่าต่อไปนะคะ ต่อไปอ่ะหน้านี้อวัยวะใดบ้างเนี่ยที่อยู่ในระบบย่อยอาหารอ่ะครูยังไม่เฉลยก่อนนะคะ หน้านี้ไปดูกันก่อนเลยอ่ะมาดูนะคะ อวัยวะแรกเลยนะคะ ที่เราจะเจอในระบบย่อยอาหารนะคะ ก็คือปากเป็นจุดเริ่มต้นของทางเดินอาหารนะคะ ก็คือประกอบด้วยสามส่วนก็จะมีอ่ะเข้าปากไปแล้วฟัน ฟันนะทำหน้าที่ตัดฉีกบดแล้วก็เคี้ยวอาหารนะคะ ให้ขนาดเล็กก่อนแล้วก็จะกลืนลงไป ลิ้น ลิ้นทำหน้าที่คลุกเคล้าอาหารแล้วก็ช่วยกลืนช่วยรับรสชาติด้วยนะคะ ต่อไปก็จะมีต่อมน้ำลาย ต่อมน้ำลายก็จะมีด้วยกันสามคู่ อยู่บริเวณใต้ขากรรไกร ใต้ลิ้นแล้วก็ข้างกกหูนะคะ ทำหน้าที่สร้างน้ำลายนะคะ ที่ประกอบด้วยน้ำสารเมือกแล้วก็เอนไซม์นะคะ พวกนี้ใช้ย่อยคาร์โบไฮเดรตนะคะ ต่อไปอ่ะ ปากนะคะ ย่อยพวกคาร์โบไฮเดรตก็คือหรือว่าพวกแป้งนั่นเองนะคะ ต่อไปส่วนที่สองหลอดอาหารนะคะ มีท่อยาวประมาณ ยี่สิบห้า เซนนะคะ มีกล้ามเนื้อเนี่ยสามารถหดแล้วก็คลายตัวได้นะคะ หลอดอาหารทำหน้าที่อะไรการลำเลียงแล้วก็ส่งอาหารไปยังไหนกระเพาะอาหารนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูขั้นตอนการกลืนแล้วก็ลำเลียงอาหารลงสู่กระเพาะนะคะ ก็คือ หนึ่ง ขณะที่เราเคี้ยวเนี่ย ฝาปิดกล่องเสียงยกตัวสูงขึ้น กล้ามเนื้อหูรูดก็จะหดตัวนะคะ ดังนั้นที่เขาบอกว่าเวลาเคี้ยวอาหารเนี่ย เราอย่าพูดนะคะ ต่อไปขณะกลืนเนี่ย ฝาปิดกล่องเสียงจะเลื่อนลงมาปิดกล่องเสียงนะคะ สร้างกล้ามเนื้อที่หูรูดเนี่ย จะคลายตัวกล้าม สาม กล้ามเนื้อ หลอดอาหารหดตัวและคลายตัวนะคะ เพื่อช่วยลำเลียงอาหารไปยังกระเพาะนั่นเองค่ะ ต่อไป อ่า ต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะ
อ่า ต่อไป กับ อ่า ต่อไปนะคะ ก็เป็นกระเพาะอาหารอยู่ช่อง ท้องเรานะคะ มีกล้ามเนื้อหนาแข็งแรงนะคะ อ่ะ มาดูกระเพาะอาหารเรานะคะ จะมีเอนไซม์ที่ชื่อว่าเรนินนะคะ เป็นน้ำย่อยนะคะ เพื่อใช้ในการย่อยโปรตีนในน้ำนมนั่นเองนะคะ อ่ะ กระเพาะอาหารเนี่ยประกอบด้วยเซลล์สามชนิด ก็คือสร้างสารเมือกนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำย่อยนะคะ ต่างๆเนี่ย ย่อยเนื้อเยื่อของกระเพาะอาหารเรานะคะ ต่อไปสร้างกรดไฮโดรคลอริก ตัวย่อก็คือ เอช ซี แอล นั่นเองนะคะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับวิชาวิทยาศาสตร์ ป.หก นะคะกับ
ทำให้กระเพาะอาหารเนี่ยมีสภาพเป็นกรดนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสาม เอนไซม์เปปซินนะคะ ก็คือ จะช่วยย่อยประเภทโปรตีนให้มีขนาดเล็กลงนะคะ แล้วก็ส่งต่อไปยังลำไส้เล็กนั่นเอง ต่อไป สี่ ลำไส้เล็กนะคะ เป็นอวัยวะที่ รับอาหารต่อมาจากกระเพาะอาหารลำไส้เล็กเนี่ยมี ท่อยาว หกถึงเจ็ด เมตรนะคะ กว้าง สองจุดสี่ เซนติเมตรนะคะ อ่า ลำไส้เล็กทำหน้าที่อะไรคะ ย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารมากที่สุด อ่า ให้จำไว้ว่ามากที่สุดนะคะ ในทางเดินอาหาร โดยสร้างเนี่ยสร้างเอนไซม์หรือว่าน้ำย่อยเนี่ยหลายชนิดนะคะ รวมทั้งรับน้ำดีจากตับ รับน้ำดีจากตับที่สร้างมาเก็บไว้ในถุงน้ำดีด้วยนะคะ ต่อไปลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่นะคะ ก็คือเป็นท่อที่ต่อมาจากลำไส้เล็กมีความยาว หนึ่งจุดห้า เมตร กว้าง หก เซนติเมตรนะคะ อาจจะกว้างกว่านะคะ อ่า ลำไส้ใหญ่ทำหน้าที่ดูดซึม ลำไส้ใหญ่จะไม่ช่วยย่อยนะคะ จะทำหน้าที่ดูดซึมน้ำ วิตามิน เกลือแร่นะคะ จากนั้นจะไม่มีการย่อยนะคะ แล้วก็พอดูดซึมเสร็จแล้วก็จะมีกากอาหารนะคะ ก็คือ หากไม่มีการถ่ายอุจจาระหลายวันนะคะ จะมีการแข็งตัวอาจจะทำให้ลำไส้ใหญ่เนี่ยดูดน้ำออกจากกากอาหารมากเกินไปนะคะ ต่อไปทวารหนัก ทวารหนักก็คือทำหน้าที่อะไรคะ ขับกากอาหารที่สะสมและรวมตัวอยู่ที่ลำไส้ตรงนะคะ ออกจากร่างกายเราในรูปของอุจจาระนั่นเอง อ่า มาดูหน้าที่อย่างอื่นนะคะ ที่ช่วยสร้างน้ำดีแล้วก็เอนไซม์นะคะ มาดูตับก่อน ตับทำหน้าที่สร้างน้ำดีนะคะ ตับทำหน้าที่สร้างน้ำดี แล้วส่งไปเก็บที่ถุงน้ำดีนะคะ อ่า น้ำดีก็จะถูกส่งเข้าสู่ลำไส้เล็กเพื่อช่วยย่อยไขมันนะคะ ต่อไปมาดูถุงเก็บน้ำดี ถุงเก็บน้ำดีทำหน้าที่เก็บน้ำดีที่ผลิตมาจากอะไรคะเมื่อกี้ ตับนั่นเองนะคะ แต่ว่าถุงน้ำดีเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ผลิตน้ำดีนะคะ ทำหน้าที่เก็บอย่างเดียวนะคะ ต่อไปตับอ่อน ตับอ่อนสร้างเอนไซม์หลายชนิดที่ใช้สำหรับการย่อยอาหารนะคะ แล้วก็ส่งไปยังลำไส้เล็ก อ่ะ มาดูเอนไซม์คืออะไร เอนไซม์ก็คือเป็นสารอินทรีย์ประเภทโปรตีนที่เราสร้างโดยเซลล์ของสิ่งมีชีวิตทำหน้าที่เป็นตัวเร่งการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ ก็คือเกิดปฏิกิริยาเคมีในร่างกายเรานั่นเองนะคะ เช่นเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการย่อยอาหารเราเรียกว่าน้ำย่อยนั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปสรุปขั้นตอนการทำงานของอวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหาร อ่า สรุปตั้งแต่แรกเลยนะคะ ก็คือเมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปแล้วเนี่ย ปากเราก็จะเคี้ยวอาหาร ลิ้นจะช่วยคลุกเคล้า ต่อมน้ำลายจะขับน้ำลายออกมานะคะ ก็คือมีอะไมเลส อะไมเลสเนี่ยจะย่อยสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตก็คือพวกแป้งนั่นเองนะคะ ต่อไป สอง เมื่ออาหารเริ่มเคลื่อนลงผ่านคอหอยเข้าสู่หลอดอาหารแล้ว กล้ามเนื้อหลอดอาหารก็จะหดแล้วก็คลายตัวนะคะ แล้วก็ส่งไปยังกระเพาะอาหาร ต่อไปกล้ามเนื้อกระเพาะอาหารจะหดและคลายตัวคลุกเคล้าอาหารและผลิตเอนไซม์ชื่อว่าเปปซินออกมานะคะ ไว้ย่อยโปรตีน อย่าลืมนะคะ เปปซินย่อยโปรตีน แล้วก็กระเพาะอาหารเนี่ยย่อยโปรตีนนะคะ แล้วส่งต่อไปยังลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กเนี่ยรับน้ำดีมาจากตับ แล้วก็เอนไซม์จากตับอ่อนนะคะ ลำไส้เล็กให้จำไว้ว่า ย่อยสารอาหารทุกประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน โปรตีน อะไรพวกนี้นะคะ อ่า พอลำไส้เล็กย่อยเสร็จแล้วก็จะส่งไปยังลำไส้ใหญ่ที่ดูดพวกน้ำเกลือแร่แร่ธาตุพวกนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นกากอาหาร กากอาหารนะคะ ส่งผ่านไปที่ทวารหนักแล้วก็ขับออกมาเป็นอุจจาระนั่นเอง อ่า มาดูแบบฝึกหัดหน้านี้กันนะคะ อ่า เหมือน A A นี่คืออะไรคะ A A ก็คือ อ่ะ ปากนะคะ ปาก B B คือตรงนี้ สามตำแหน่งก็คือต่อมน้ำลาย C คือตรงนี้อะไรคะ หลอดอาหาร D D คือ D ตรงนี้ D คือ ตับ E E คืออะไรคะ E คือกระเพาะอาหาร F F ตรงนี้ค่ะ ถุงน้ำดี ต่อไป G G G ตรงนี้ ตับอ่อน อ่า ต่อไป H ตรงนี้อะไรคะ H ลำไส้เล็ก อ่า ต่อไป I ลำไส้ใหญ่ ต่อไป J J ไส้ ตรง ต่อไป K สุดท้าย ทวาร หนักนั่นเองอ่ะด้านล่างก็จะเป็นให้เขียนหน้าที่ของมันนะคะ ครูก็อธิบายไปแล้ว อ่าส่วนนี้ก็เป็นใบงานของสัปดาห์นี้นะคะ ใบงานของสัปดาห์นี้ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างวิธีการทำเนี่ยให้แค่ ห้า ข้อนะคะ ห้า ข้อเท่านั้น อ่าให้เลือกจากด้านบนมาเนี่ย ก็คือข้อหนึ่ง ผนังของ อวัยวะใด ในระบบย่อยอาหารที่ปกคลุมด้วยขนทำหน้าที่ดูด ซึมสารอาหาร ปก ดูดซึมสารอาหารค่ะ ดูดซึมทั้งหมดเลย เราคำตอบก็คือ ลำไส้เล็กนะคะ ต่อไปข้อสองครูยกตัวอย่างแค่ห้าข้อนะคะ อวัยวะใดทำหน้าที่บดแล้วก็ย่อยคลุกเคล้าอาหารเนี่ยกับน้ำย่อยแล้วส่งต่อไปยัง ลำไส้เล็ก ส่งต่อไปยังลำไส้เล็กก็คือ กระเพาะอาหาร สาม อวัยวะใดอยู่ระหว่างกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้ส่วนต้นทำหน้าที่ผลิตน้ำย่อย ผลิตน้ำย่อยมีอย่างเดียวก็คือตับอ่อนนั่นเอง สี่ อวัยวะใดในระบบอาหารที่ใหญ่แล้วก็หนักที่สุด ใหญ่ที่สุดแล้วก็หนักที่สุดนะคะ ก็คือ ตับนะคะ อ่ะข้อสุดท้ายที่ครูจะยกตัวอย่างให้ดู อวัยวะใด ไม่มีกระบวนการย่อยเลยแต่มีการดูดซึมน้ำและวิตามินค่ะ ไม่มีการย่อยนะคะ ก็คือ ลำไส้ใหญ่ อ่า นี่ก็จะเป็นแบบฝึกหัดของสัปดาห์นี้นะคะ ครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงแค่นี้ตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ สวัสดีค่ะ